สวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาคนมาดู การปลูกต้นกระถินเทพานะครับ อยู่ข้างกับต้นไผ่กิมซุงนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อันนี้คือไผ่กิมซุงนะครับนี่ครับ ไผ่กิมซุงนี่ก็ปลูกปีหกสองนะครับ ก็อายุประมาณหกปีละหกสองนี่ต้นใหญ่มากเลย ก็ถือว่าเป็นไผ่ที่ให้ผลดีในพื้นที่แห้งแล้งครับ ตรงนี้ จะเป็นที่แล้งนะครับเป็นที่แล้ง แล้วปลูกก็ไม่เคยรดน้ำครับ ปลูกแล้วก็ทิ้งเลยนะครับ โตเลยธรรมชาติเลยนะครับ ก็ กอไผ่กอนี้ก็งามดีนะครับ ถามว่า ลำใหญ่สูงสูงดีมากเลยนะครับเนี่ย แต่กิ่งแขนงอาจจะเยอะนิดนึง เพราะว่าเราไม่ได้เคยตัดเราไม่เคยได้ตัดแต่งกิ่งออกนะครับ นี่ส่วนกออาจจะไม่ใหญ่เพราะว่ามีชาวบ้านมาเอาหน่อไม้ไปกินประจำนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีคนมาเอาหน่อไม้เลยก็คงจะกอใหญ่ แต่อันนี้ก็ มาเอาหน่อไม้กินประจำมันก็เลยกอไม่ใหญ่ แต่ว่าลำใหญ่สวยดีไหมครับเนี่ยนี่ครับ นี่ครับทีนี้ก็มาดูว่าถ้าเราปลูก กอไผ่นะครับ อยู่ข้างกับ กระถินเทพาจะเป็นยังไงครับ นี่ครับคลิปนี้อันนี้คือปลูกพร้อมกันนะครับ ปลูกพร้อมกัน อ่านี่ครับ อ่าสำหรับ กิมซุงกับกระถินเทพาถ้าปลูกพร้อมกันไหมครับ ห่างกันก็ประมาณสักสามเมตรนี่ครับห่างกันสามเมตร นี่ครับไข่ก็งามทีพายก็โตครับเนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับห่างกันประมาณสามเมตรเนี่ยสบายมากเลยครับ นี่ครับสูงพอกันเลยครับนี่กระถินเทพาก็ สูงตรงเลยครับเนี่ยต้นใหญ่ดีมากนี่ครับ ส่วนต้นเล็กนั้นก็เป็นต้นพะยูงเป็นต้นประดู่ป่าครับ ซึ่งพวกนี้จะปลูกที่หลังครับ แต่ว่า ไผ่กิมซุงกับ ถินพานี่คือปลูกพร้อมกันนะครับนี่มาดูมาดูเลยครับ อันนี้กอที่สองครับนี่กอที่สองครับ อันนี้คือไผ่กิมซุงกับถินพาครับ นี่กระถินเทพาก็งามมากโตดีมากเลยครับนี่ แต่ไผ่กิมซุงกอนี้อาจจะไม่ใหญ่เท่ากอแรกนะครับกอแรกจะใหญ่กว่านะครับ แต่ผมก็ชอบนะครับไผ่กิมซุงเนี่ยถือว่าลำใหญ่ดีครับลำใหญ่ อันที่สองก็คือ ต้นตรงดีมากเลยครับนี่ลำใหญ่แล้วก็ตรงดีนี่ครับนี่ แต่หน่อนี่ผมไม่เคยเห็นครับว่ามันออกหน่อดีไหมนะครับ เพราะว่า มาที่ไรก็ไม่เหลือแล้วครับ เพราะว่าผมไม่ไม่ห่วงครับ คือให้เขาให้ชาวบ้านที่อยู่ใกล้มาเอาไปกินได้เลยครับ ผมก็เลยไม่ไม่รู้ว่ามันมีหน่อเยอะไหมนะครับ เพราะว่า อ่าก็ไม่เคยมาดูสักทีนะครับ นี่ครับต้นนี้นี่ต่อมาคู่ที่สามครับ อันนี้เป็นมะค่าโมงครับมะค่าโมงมะค่าโมงในปลูกที่หลังนะครับ นี่คู่ที่สามนี่ครับนี่นี่ครับ ก็งามดีทั้งคู่เลยนะครับ นี่งามดีมากนี่ครับ ถินเทพาก็สวย ไผ่กิมซุงครับ ในพื้นที่แล้งเนี่ยก็ก็ดีถือว่าสุดยอดแล้วนะครับถือว่า ในพื้นที่แห้งแล้งเนี่ยไผ่กิมซุงเนี่ยก็โตดีมากนะครับ ลำใหญ่ดีนะครับ แต่หน่อไม้ก็เยอะเหมือนกันเนาะหน่อไม้นี่ก็น่าจะ หน่อไม้เนี่ยหน้าแล้งไม่มีนะครับแต่ถ้าหน้าฝนนี่เยอะแต่หน้าแล้งไม่มีหน่อเลยครับ นี่ครับ นี่ครับกอนี้ต้นนี้ใหญ่มากเลยต้นนี้ยิ่งยิ่งใหญ่เลยครับ นี่ครับ กอไผ่ก็ใหญ่ นี่ กระถินเทพาก็ใหญ่ครับนี่ใหญ่ทั้งสองต้นเลยนี่ครับ ก็ถือว่าใช้ประโยชน์ทั้งคู่นะครับคือเหตุผลที่เอามาปลูกคู่กันตอนแรกนะครับ ก็คือ อผมมองว่ากอไผ่ครับมันเป็นไม้ที่ หากินเก่งนะครับคือรากรากฝอยจะแน่นนะครับดังนั้นถ้าเราเอาไม้อื่นมาปลูกนะครับมันก็จะ สู้ไผ่ไม่ได้นะครับแล้วมันก็จะไม่ค่อยโตผมก็เลยเอา กระถินเทพาซึ่งเป็นไม้โตไวเหมือนกันครับก็เอามาปลูกข้างกันเลยนะครับก็ปรากฏว่างามดีทั้งคู่เลยไผ่ก็งามกระถินเทพาก็งามนะครับนี่ ก็ไผ่เราก็จะเอาไว้นะครับส่วนกระถินเทพาอีกสัก อ่าตอนนี้ได้ประมาณหกปีละนะครับเดี๋ยวอีกสักให้มันได้สักสิบปีก็อาจจะตัดออกนะครับ เอาแต่ไผ่ไว้นะครับนี่ครับตอนนี้ก็ปล่อยไปก่อนนะครับนี่ ตอนนี้เราก็จะ ได้ช่วงนี้เราก็ได้กินหน่อไม้นะครับส่วนกระถินเทพาเนี่ยก็ได้ไข่มดแดงครับ ข้อดีของกระถินเทพาคือว่ามันเป็นไม้ที่ไม่ค่อยผลัดใบครับเนี่ยอันนี้ขนาดหน้าแล้งใบยังอยู่เต็มเลยนะครับ รังมดแดงเต็มเลยนะครับนั้นกระถินเทพาเนี่ย ก็เป็นไม้ที่มีมดแดงเยอะนะครับนั้นใครที่อยากจะเลี้ยงมดแดงเนี่ยก็เอากระถินเทพาไปปลูกได้เลยนะครับรับรองว่ามดแดงเยอะแน่นอนนะครับ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็พาทุกคนมาชม เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องของเรา สำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ